สวัสดีครับ ขอแนะนำเครื่องผสมในแนวตั้งนะครับ การผสมคลุกเคล้า ให้ดูนะครับ เป็นการออกแบบใบตามหลักทฤษฎีนะครับ สามารถคลุกเคล้า อย่างที่เห็นนี่นะครับ ได้ทั่วถึง ใบบนใบล่างครับ เป็นเครื่องผสมสแตนเลสครับ ไม่เป็นสนิมเลยตลอดอายุการใช้งาน เป็นการสาธิตเครื่องผสมแนวตั้ง รูปทรงที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นของ นำรวยเกษตรไทย สามารถผสมได้ถึง 500 กิโล มีตู้ไฟควบคุมเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้กำลังสาธิตให้ดูการผสม ท่านจะเห็นว่า มันดูดลงไปด้านล่างนะครับ แล้วก็ไปม้วนตัวบนขึ้นมา หลักการของเรา ง่ายมากครับเพียงแค่เปิดก็ไหลออกมาเรียบร้อยแล้ว มีช่องปิดเปิดนะครับ ปิดฝาให้ดูหน่อยครับ ปิดฝาง่ายไหมครับพอปิดฝาปั๊บ วัสดุก็ไม่ได้ไหลออกมานะครับ หลักการผสมเรา คลุกเคล้า นะครับใช้หลักการดูด วัสดุลงด้านล่าง แล้วม้วนตีกลับด้านบน เห็นได้ชัดนะครับว่าการคลุกเคล้าเราทั่วถึงนะครับ เป็นการคำนวณใบตามหลักยุทธวิธี ของประสบการณ์ คลุกเคล้าได้รวดเร็วแม่นยำ ขอบคุณมากครับที่ติดตาม ชม